นี่แหละทุกคนเรามาดูกวางนะ คะ
That far, Stephanie. Can you see that?
เห็นไหมคะเนี่ย เรามาดูกวางในสวนสาธารณะจ้า
Ska vi gå närmare, Stephanie? Should I carry her? No. They will leave if I will go closer.
Don't go too close. นี่น้องสเตฟานีพามาดูกวางค่ะทุกคน ยังงงอยู่เลยไปเราไปดูที่กวาง <laughs> ขี่ตะปุตติปิดขี่กวาง ขี้เต็มเลยนะอ๋อจ้าทุกคนนี่มีนกด้วย นกบินผ่านนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็คือมีเมฆค่ะทุกคน ลูกข้าพเจ้าหายล่ะ <laughs>
Jump!
มาแล้วค่ะ มีคนร้องอยากกินนม
Bra, Stephanie.
ร้องอยากกินนม แต่ว่าไม่ยอมถือขวดนมนะทุกคน สิบเอ็ด เดือนแล้ว นางขี้เกียจเฉยๆนะมันย่ำมันย่ำเพิ่นหิวแห้งๆอ่ะ เพิ่นก็ถือกินอยู่เด้ สาวหน่อยอ่ะ อันนี้ต้นบลูเบอร์รี่นะทุกคนนี่ ยังไม่ออกลูกเลยจ้า นี่ทุกคน อ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ทุกคน <laughs> นี่
When the farmers in the Bronze Age was going to prepare the ground for seed, they used something called order. This thing. This tool make something, a risk in the ground and
Born sure dear.
was um, dragged by an ox. It was very small,
Okay.
only twenty to fifty uh, meters per side. And oh, I forget about it. <laughs>
Stop playing milk.
Wrong way. Fel håll. Mm.
I did.
Vad fan gör du? Skitunge.
Stop. Crazy. ลูกสาวนี่มันขี้เล่นเกิน เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูตรงกวางตรงนี้อีกนะคะ ฝูงหนึ่งทุกคน นี่ค่ะทุกคน นางนั่งเล่นอยู่ไกลๆเห็นบอลน่ะ อุ๊บซูมเข้าไปค่ะ นั่นไง น้องกวางนะคะ น้องกวางนะคะ นั่งเล่นอยู่จ้า ดูมันเนี่ยมึงหนา น้องน้องมองหน้าเราทุกคน นี่ทุกคนเห็นไหมนางนั่งเล่นอยู่ น้องนั่งเล่นอยู่ทุกคน เราไม่ได้เดินไปใกล้เนาะ เดี๋ยวเราจะซูมเข้าไปค่ะ ซูมเข้าไป ชุบ นี่ นางก็นั่งเล่นอย่างสบายใจจ้า หวดหวดแลนไปละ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 คน อันนี้มาครั้งที่สองแล้วนะทุกคน This is go allowed the same place.
Why you like that one so much?
มาครั้งที่สองแล้วคนตรงนี้มาดูกวาง
Ah, I understand.
พาลูกมาดู
You can put your hand in there so you
โอเคแห้งแล้งพี่น้อง ปีนี้แน่มึง ปกติมันจะเขียวแห้งกว่านี้เด้ปีนี้มันฝนบ่ทันตกหลายนะพี่น้องเนาะฝนบ่ทันตกหลายพี่น้องคันฝนตกแห้งๆบากบลูเบอร์รี่ออกหน่วยละจ้าป่านนี้เนาะรอนะคะ รอก่อนบรรยากาศข้างข้างข้างป่า <laughs> นี่แหละค่ะ กิจกรรมในสวีเดน เดินรอบป่าค่ะทุกคนเสมอกับสิปั่นจักรยานแล้วก็เดินรอบป่าแล้วก็จะมีอะไร ไปแคมปิ้งนั่นแหละ กิจกรรมเนาะค่ะเนาะคุณพ่อก็สุกลูกยาง <laughs> ต่อไปนะคะยางในป่าค่ะนี่ในเมืองป่า ปกติมันจะบ่เป็นแบบสีได้เนี่ยมันต้องเขียวกว่านี้เนาะมันแห้งแล้งเนาะปีนี้นะคะ บางหม่องก็เขียวแต่ว่าก็คุปีมันสิงามกว่านี้นะมันสิมีดอกไม้มีหยังหลายกว่านี้พี่น้อง ปีนี้แห้งแกกแซกอยู่ฝนบ่ทันตกหลายนะคะสต็อกโฮล์มฝนบ่ทันตกปานใดเนาะค่ะเนาะค่ะ บรรยากาศตามทุ่งนาค่ะ อันนั้นเพิ่นเฮ็ดเป็นหัวกันไว้บ่ให้กวางมันออกไปจากหม้องนี้นางนั่งเล่นอยู่นะทุกคน นางนั่งเล่นอยู่เนาะนะน้องกวางนั่งเล่นอยู่นี่ยังเล่นยังเล่นนี่ค่ะทุกคนนี่พามาดูกวาง นั่งกินหญ้าอยู่นะคะเนี่ยพวกนางทานหญ้าพวกย่างกินหญ้าอยู่ทุกคนนี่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 มันมึงกล่องมันขยายอยู่นะนี่น่าจะเดินไปใกล้ๆได้นะนี่ทุกคนนี่เรามาใกล้ๆแล้วนะคะ แต่ใกล้ไม่มากหรอกเขามีหญ้าแห้งมาให้นางด้วยเขามีหญ้าแห้งให้พวกนางด้วยนะทุกคนนี่อุ๊ปส์นี่ค่ะ ตัวนี้นางป่วยหรือเปล่าทุกคน นางไปไหนไม่ได้ นางก็นั่งอยู่คนเดียวนะทุกคนนะโอ้โห ดูสีผอมมากตัวนี้ นี่ทุกคนบรรยากาศสนามกอล์ฟข้างๆนะคะ นี่เราออกมาแล้วเนาะค่ะนี่ ดูดอกไม้นี่สวยบ่ นี่ บรรยากาศดีมากค่ะตอนนี้เราจะเดินกลับบ้านแล้วนะทุกคนน้องสเตฟานี่หงุดหงิดแล้วค่ะ หงุดหงิดไหมเหรออ่ะดึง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